สมาร์ทโฟนรุ่นกลางสเปคจัดหนักชิปเซ็ต Snapdragon 680 มาพร้อมกับ RAM Extend และกล้องหลังชัดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลกับ vivo Y21T
Okay.
vivo นะคะได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนกลางๆน้องใหม่นะคะอย่าง vivo Y21T เครื่องนี้เลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามากับดีไซน์ตัวเครื่องที่บางนะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.51 นิ้วเลยนะคะ ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ HD+ ค่ะ ชิปเซ็ตใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 680 แล้วก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี RAM Extend นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มความจุของ RAM เนี่ยให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะคะ กล้องหลังในความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลไปเลยนะ จะเจ๋งแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับสเปคของรุ่นนี้นะคะ จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Snapdragon 680 นะ ระบบปฏิบัติการเป็น Funtouch OS 12 Based on Android 11 ค่ะ หน่วยความจำนะคะ ก็จะให้มาเป็น RAM 6 GB ROM 128 GB และนอกจากนั้นนะคะ เขายังมี Extend RAM ให้มาเพิ่มอีก2 GB ด้วยกัน โดยที่เขาจะไปดึงหน่วยความจำจาก ROM นะคะ มาเพิ่มให้กับพื้นที่หลักของ RAM เนี่ยมากขึ้นถึง2 GB ด้วยกันนั่นเองนะ แบตเตอรี่ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์อีกด้วย คุณสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยี vivo Energy Guardian นะคะ ที่จะมาช่วยจัดการการใช้พลังงานของแบตเตอรี่เนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเลยค่ะ ในส่วนของการเปิดเครื่องเนี่ยก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมาพร้อมกับ Reverse Charging นะคะ ที่จะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนกับ power bank พกพาได้เลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะมีออกมาให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะคะ ได้แก่สี Midnight Blue แล้วก็สี Pearl White นะคะ ก็คือสีที่ไมค์ถืออยู่ตอนนี้นั่นเองนะ เป็นสีที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยจะมีความเงาสะท้อนเล่นกับแสงตามที่แสงตกกระทบเลยนะ เห็นไหมคะ ก็จะเหมือนมีความคล้ายไข่มุกอยู่นะ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยให้ความเงาเหมือนกับกระจกเลยค่ะ ให้สัมผัสที่ดี แต่ว่าอาจจะติดรอยนิ้วมือง่ายสักนิดหนึ่งนะ ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องนะคะ ก็คือเพียวบางจับถนัดมือมากๆ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 182 กรัมด้วยกันค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ LCD ขนาด 6.51 นิ้วนะ ความละเอียดเป็นแบบ HD+ ค่ะ ให้จอที่กว้างแบบรับชมได้แบบเต็มตามากๆเลยนะคะ ความสว่างเนี่ยก็ดีมากๆเลยด้วย นอกจากนั้นเนี่ยยังมากับเทคโนโลยี InCell นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของสีสันแล้วก็ความละเอียดของจอเนี่ยให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะรับชมคอนเทนต์วิดีโอหรือเล่นเกมใดๆเนี่ยก็สามารถทำได้แบบเพลินๆตลอดวันเลยค่ะ มาดูที่ดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากด้านหลังเนี่ยจะมีโมดูลกล้องอยู่ด้านหลังแบบนี้เลย ซึ่งให้กล้องมาถึง 3 เลนส์ด้วยกันได้แก่เลนส์หลักเลนส์ macro แล้วก็กล้อง depth นะคะ รวมถึงมีไฟแฟลชให้อีกด้วยนะ กล้องเนี่ยจะจัดเรียงเป็นแบบ Duo Tone Step นะคะ ก็เพิ่มความสวยงาม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ vivo เลยนะ ถัดมามาดูที่ด้านหน้ากันต่อนะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยด้านบนนะคะ จะดีไซน์เป็นแบบ Halo Display นะคะ ก็จะมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้เลยนะ ความละเอียดเนี่ย 8 ล้านพิกเซล และถัดขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาดูที่ด้านบนกันต่อนะ ด้านบนนะคะก็จะมีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดแบบ Pre Slot อยู่นะคะ ก็คือสามารถใส่นาโนซิมได้ถึง 2 ซิมด้วยกัน แล้วก็เพิ่ม Micro SD card ได้อีก 1 ช่องด้วยกันนะคะ ซึ่งสามารถเพิ่ม memory ได้สูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์ไปเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะไม่มีปุ่มการใช้งานใด ๆ เลย ถัดมาที่ฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาจะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่ม power ที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านล่างกันเลย ด้านล่างนะคะ จากฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด 3.5 ถัดมาเป็นรูไมโครโฟน แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ USB Type C แล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ให้มา 3 ตัวด้วยกันนะ มาพูดถึงเลนส์หลักกันก่อนเลยนะคะ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซลไปเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ย เราก็จะได้ภาพที่มีความคมชัดแล้วก็ละเอียดมากๆเลย แล้วเวลาที่เราได้รูปมานะคะ ไม่ว่าเราจะครอบตัดภาพหรือว่าจะซูมดูเนี่ย ก็จะซูมได้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ถัดมานะคะเลนส์ depth นะคะ อันนี้เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลด้วยกันนะคะ การถ่ายภาพจากเลนส์ depth เนี่ยเราก็จะได้ภาพที่มีการเบลอฉากหลังที่นุ่มนวลดูเป็นธรรมชาตินะคะ ได้มิติภาพที่มากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะเลนส์ macro นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะ เราสามารถถ่ายภาพระยะใกล้ได้ถึง 4 เซนติเมตรด้วยกันนะ ก็จะได้ภาพความละเอียดเล็กๆของสิ่งของไม่ว่าจะ detail ขุยผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถถ่ายได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของกล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับ Face Beauty อีกด้วย คือเรานะคะสามารถเซลฟี่ได้แบบสวยๆเลยนะ แล้วก็ปรับแต่งให้ผิวเนียน ให้ดูกระจ่างใสมากขึ้นเนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ภาพที่ดูสวยเนียนเป็นธรรมชาติเลยค่ะ สำหรับโหมดการถ่ายภาพที่น่าสนใจนะคะ โหมดแรกขอพูดถึงโหมด Personal Light Portrait ก่อนเลย โหมดนี้นะคะเป็นโหมดการถ่ายภาพบุคคลแบบมือโปรเลยนะ คือคุณจะสามารถถ่ายภาพบุคคลได้แบบหลากหลายสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกเปิดโบเก้ฉากหลังได้อีกด้วยนะ ทำให้ได้ภาพที่ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบไม่ซ้ำใครเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึง Super Night Mode นั่นเองนะ ในโหมดนี้เนี่ยก็คือจะช่วยในการถ่ายภาพในเวลาค่ำคืนของคุณเนี่ยให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ มีในส่วนของการจัดการลด noise ภายในภาพนะ สามารถรวมภาพหลาย ๆ เฟรมเนี่ยเข้ามาเป็นเฟรมเดียวกัน แล้วก็เพิ่มความคมชัดกับภาพให้มากขึ้นนะคะทำให้ได้ภาพการถ่ายกลางคืนเนี่ยที่สวยงาม นอกจากนั้นนะคะยังมี Stylish Night Filter นะที่ถูกออกแบบโดยช่างภาพมืออาชีพนะคะเพื่อ vivo โดยเฉพาะเลยค่ะทำให้คุณเนี่ยมีฟิลเตอร์เจ๋ง ๆ เอาไว้ถ่ายในเวลากลางคืนเลยค่ะ สุดท้ายนะคะมาพูดถึงโหมด Super HDR กันค่ะ ในโหมดนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของการปรับแสงและเงานั่นเองให้สมดุลกันในภาพนะคะ หมดปัญหาในเรื่องของการถ่ายภาพย้อนแสงไปเลย เวลาที่เราอยากจะเก็บรูปแบบปังๆฉากหลังสวยๆนะคะ ก็ใช้โหมดนี้ได้เลยค่ะ และถึงแม้ว่าเขานะคะจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นกลางๆนะ แต่ว่าเขาก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจและให้มาด้วยนั่นก็คือ Ultra Game Mode นั่นเองนะคะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ vivo Y21T เครื่องนี้นะคะ ก็คือเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางๆที่น่าสนใจมากทีเดียวเลย เหมาะมากๆกับการใช้งานทั่วๆไปเลยนะ ยิ่งใครนะคะที่ชอบรับชมคอนเทนต์วิดีโอต่างๆนะ ก็ยิ่งเหมาะเลยเพราะเขาให้หน้าจอมาขนาด 6.51 นิ้วเลย ใหญ่ชัดเต็มตามากๆ ดูได้แบบเพลินๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของการเล่นเกมนะเขาก็มีฟังก์ชันที่รองรับมาให้ด้วยนะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 680 อีกด้วย และยังมีเทคโนโลยี RAM Extend 2.0 ให้อีกด้วยค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งาน RAM ให้มากยิ่งขึ้น ส่วนการใช้งานพื้นฐานทั่วไปในแต่ละวันนะคะ ก็คือใช้งานได้เพลินๆเลยค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยจัดเต็มมากๆถึง 5,000 มิลลิแอมไปเลยนะ ไม่ต้องชาร์จกันบ่อยๆเลยค่ะนอกจากนั้นเอาใจสาวๆนะ
Okay.
ใครที่ชอบถ่ายภาพนะคะ กล้องเนี่ยเขาก็ให้มาความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านพิกเซลไปเลย ซึ่งทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ มาในราคาเพียง 6,999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อกันได้แล้วนะที่ vivo Brand Shop ทุกสาขา หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok อะไรเนี่ยกดให้ครบตามนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ไปก่อนละบ๊ายบาย